สำหรับวันนี้ขอท่านหลายโปรดตั้งใจศึกษาในด้านอนาปานุสติกรรมฐานสำหรับท่านที่ศึกษามหาสติปัฏฐานสูตรมาแล้วเมืมาฟังตรงนี้คงจะแปลกใจว่าทำไมในมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุทธเจ้าจึงเอาอนาปานุสติกรรมฐานมาขึ้นหน้า แต่สําหรับในด้านอนุสตินี้กลับเอาอนาปานสติมาไว้ท้ายทั้งนี้ความมุ่งหมายจะเป็นยังไงก็ช่างความจริงก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะคิดจะคิดไปก็ไร้ประโยชน์เพราะว่าแต่คิดแล้วมันคิดถูกแล้วคิดผิดก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้นมาส่วนทีนจะดีหรือไม่ดีนั่นก็คือว่าจิตของท่านมีสมาธิหรือเปล่า ปัญญาของท่านสามารถทำลายกิเลสให้เป็นสมบูชิตะบาระหรือเปล่าความสำคัญอยู่ตรงนี้อย่าไปนั่งวิภาวิจารอย่าไปนั่งวิจัยว่าทำไมพระพุทธเจ้าจงไม่เรียงไว้เหมือนกันแล้วทำไมจึงตว,ว่าอย่างนั้นทำไมจึงได้เป็นอย่างนี้ศัพท์นั้นเป็นอย่างนั้นศัพท์นี้เป็นอย่างนี้คนประเภทนี้ท่านเรียกว่าพระพระบุคคล หรือว่าเป็นคนที่หาความเจริญอะไรไม่ได้หรือว่าเป็นโมฆะบุรุษเป็นบุรุษหรือเป็นสตรีผู้เปล่าไร้ประโยชน์ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการคิดแบบนั้นนเ,เวลามันเสียไปเท่าไหร่เป็นนั่งวิภาวิวจัยคนนั้นทำอย่งงางนั้นคนนี้ทำอย่างนี้ได้กิจนำ้ทำทนแบบนั้นกิจนี้ทำแบบนี้ทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่จัดไว้ในแบบเดียวกันในที่เดียวกัน แล้วก็สิ่งที่คิดอย่างนี้มันได้ประโยชน์อะไรบ้างวันเวลาล่วงไปล่วงไปความตายมันคืบใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีทําไมจะไม่คิดไปนั่งคิดถึงเรื่องของตำรับตำราเกินไปเวลานี้แนอนุสติก้าประการมีอะไรไประจําใจได้บ้างและอารมณ์ใจของเรารักพนิพันธ์เป็นเป็นอารมณ์แล้วหรือยัง เราสามารถทำลายความชั่วตามที่พูดมาใน,ในอุปสมานสติกรรมฐานได้แล้วหรือยังถ้ายังไม่ได้ยังไม่ต้องคิดเรื่องอื่นคิดเรื่องว่าใจเรามันเร็วตรงไหนดีกว่า <c oughs> อย่าไปเพิ่มความเร็วมันการคิดอย่างนั้นมันเป็นการเพิ่มความเร็วไม่ได้ลดความเร็วแล้วก็มีอยู่มากเสียด้วย นักวิพา์นักวิจารณ์อะไรต่ออะไรนี่มีอยู่มากอันนี้อรตมาไม่ได้ด่าท่านคือว่าพูดตามความเป็นจริงว่าจะเอาเวลาของจิตเนี่ยไปทําลายประโยชน์เพื่อประโยชน์อะไรมูลหน้าอย่างเดียวทําลายความชั่วส่งความดีเป็นอันดับแรก และก็พยายามสร้างความดีระดับสูงสุดจนกระทั่งติดจิตไม่ติดอยู่ในกายของเราจิตไม่ติดอยู่ในกายของคนอื่นจิตไม่ติดอยู่ในกายไม่สัพบัตถุทั้งหลายในโลกทั้งหมดตามคําแนะนําขององค์สมเด็จพระบรมสุคตที่ได้วนดับดับโลกีวิสัยเสียทั้งหมดเชื้อแห่งโลกีนิดเดียวไม่ติดอยู่ในใจอารมใจมันก็เป็นสุข ตอนนี้แหละท่านจะรู้เองว่าพระพุทธเจ้าทำไมจึงเรียงอย่างนั้นทำไมทำแบบนี้ย่เพราะในกรรมฐานสี่สิบนี้เป็นความรู้ทั้งสี่ระดับคือเป็นความผลที่เพิ่งได้มาก็ได้แก่สุขาวิปัสสโกตีวิโชชระพิญโยปฏิสัมวิทัปปะโต อารมณ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้เพื่อส่งอารมณ์ฌานสม,มาบัติจรึงมีมากสำหรับในมาหาปฏิปทานนั้นทรงอจิตอารมณ์ที่ทรงฌานสม,มาบัติจริงๆมีอันเดียวได้แก่อนาปานุสติกรรมฐานนอกนั้นเป็นอารมณ์คิดนี่สำหรับในกรรมฐานสี่สิบนี่องค์สมเด็จพระธรรมสามมิตรสอนไว้ครบ นิดว่าตอนนี้ว่ากระถึงอนาปานุสติกรรมฐานม่แก้เรื่องของท่านน่ะมันเสียเวลาชาวบ้านเขาคนที่ไม่ไดีเรื่องและคนแก่ก็ไปแก้ในสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องไอ้คนแก่ก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่เป็นเรื่องไปด้วยแต่จะไม่พูดไว้บ้างก็รู้สึกว่าสงสารท่าน สอบวิจัยสับเล็กสอบวิจัยสับน้อยอะไรต่ออะไรเนี่ยเวลาหนึ่งวินาทีที่มันผ่านไปชีวิตมันก็สิ้นไปด้วยทําไมจึงไม่คิดคิดทําจิตให้มันบริสุทธิ์มีอารมณ์สบายไม่ดีกว่าหรือถ้าเราอยู่แล้วก็อยู่อย่างคนที่มีความสุขมีอารมณ์สบายแต่เราอย่าตายตายก็อย่างคนมีความสุขมีอารมณ์สบายอย่างนี้ดีกว่าไหม <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดกันต่อไป ว่านาปานนสติกรรมฐานได้แก่การกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกกรรมฐานกองนี้องค์สมเด็จพระจินสีแนะนำว่าเป็นการทำลายโมหจริตนวิตตกจริตสำหรับกรรมฐานหกกองในอนุสติ คือได้แก่พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติเทวตาอาจาคานุสติเทวตานุสติเป็นกรรมฐานสนับสนุนศรัทธาจริตคือบุคคลที่มีศรัทธาสำหรับอนนาปานุสติเป็นกรรมฐานทำลายอารมณ์ฟุ้งซ่านว่ากันง,ง่ายๆคือวิตกวโมหะ เขาชอบคิดสำหรับมรณานุสติกรรมฐานกับอุปสมานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานส่งเสริมกำลังจิตคนของที่มีความฉลาดได้แก่พุททาน,นุสติเหลือนอกจากนั้นเป็นอะไรก็ช่างเหลือและไม่เหลือนะ่ะก็เหลืออยู่นิดนะ้งมรณานุสติอุปสมานุสติกกรรมฐานสมเด็จการ สำับสนุนพุทธะพุทธจริตนี่เหลืออะไรอันหนึงหน่งเนาะสำหรับกายกาตานุสติไปโคกกบอสุปกรรมฐานเป็นพระกรรมฐานทำลายราคะจริตเข้าใจไว้ด้วยนะมาอนาปานุสติกรรมฐานนี่ทำลายความคิดพลนันเขาปฏิบัติกันยังไงอานาปานุสติกรรมฐานนี่มีอานิสงส์มาก ถ้าหากว่าท่านปฏิบัติได้ดีจริงๆขณะที่จะตายท้้าว่าท่านทรงฌานสี่เป็นอารมณ์ท่านสามารถจะรู้เวลาตายของท่านอาการตายท่านจะตายด้วยอาการอย่างไรเนี่าตายเวลาเท่าไรท่านรู้เมื่อรู้แล้วก็เกิดความสบายใจจะไปไหนมาไหนก็ได้จะนอนปิดประตูไม่ปิดหน้าต่างอะไรก็ได้ทั้งหมด ถ้าพูดกันถึงเรื่องความตายอย่างเดียวยังไงยังไงเราก็ตายจังหวะนั้นแน่มารู้รู้เวลาการตายของเราแน่นอนเราจะได้รีบรุดตั้งใจปฏิบัติความดีให้มันถึงที่สุดก่อนที่มันจะตายดีไหมยหงคนที่อยากชอบถามหมอดูว่าจะตายเมื่อไรจะทรงชีวิตอยู่เมื่อไร ก็เลิกถามกันทันทีเวลานี้เรื่องหมอดูขยะให้มาดูอะไรไม่ดูทั้งหมดเลิกแล้วเลิกเป็นขี้ข่าชาวบ้านแต่ว่าถ้าเป็นผู้สนับสนุนชาวบ้านเอาถ้าเป็นขี้ข่าชาวบ้านนี่ไม่เอาสนับสนุนให้สร้างความดีละความชั่วอันนี้เอาเป็นขี้ข่ารับใช้ดูนั่นดูนี่ดูโน่นก็ไม่ได้เกิดเห็นประโยชน์อะไร จะถือว่าเป็นการสร้างศรัทธาก็เปล่าพวกที่ดูเนี่ยถ้าไม่ร้อนไม่มาถ้าร้อนมีทุกข์แล้วก็มาเขาไม่มีทุกข์ก็หายหน้าไม่เคยมาช่วยอะไรเลยเวลาป่วยไขย้ไม่สบายก็ไม่เคยเห็นหน้าดีไม่ดีกําลังป่ยวยนั่นแหละแกก็มานั่งใช้สิอีกเป็นอันว่าเลิกกันสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์สําหรับอนาปานสติกรรมฐานในมหาปฏิปฐานสูตรกับ ในกรรมฐานสี่สิบมีวิธีปฏิบัติต่างกันเพราะว่าใน,หนมหาปฏิบัติฐานนสูตร <c oughs> เป็นเป็นกรรมฐานสอนเพื่อสุขวสา,มมา,าวิปัสสโกจึงเลยใช้อารมณ์ไม่หนักใช้อารมณ์พอเบาๆให้จิตโซสมาธิไปได้เล็กน้อยควบคู่ไปกับการพิจรารณากรรมาฐา,านอย่างอื่น แล้วก็ควบคู่ไปกับการพิจารณาวิปัสสนาญาณเจนว่าพระพุทธเจ้าสอนไม่หมดแต่ได้ข้อในกรรมหาปฏิปทานาสูตรมีวิปัสสนาครบครบแต่ว่าในกรรมฐานสี่สิบสอนสมถะไวเต็มาตราทุกจุดนี่วิธีปฏิบัติที่แตกต่างกันก็คือในมหาปฏิปทานนสูตร และให้รู้ลมให้ใจเข้าใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้มาในกรรมฐานสี่สิบการกำหนดรู้เราไมใจเข้าออกให้กำหนดเป็นสามฐานฐานที่หนึ่งเวลาให้ใจเข้าลมกระทบจมูกฐานที่สอง ลมกระทบหน้าอกฐานที่สามลมกระทบกระทบศูนย์เหนือสะดือนิดหน่อยเวลาให้ใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมกูกถ้าคนริมพิปากเชิดจะรู้สึกกระทบริมพิปากด้วยนี่เป็นการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกในกรรมาฐานสี่สิบจะต้องทรงตามนี้ <c oughs> ถามว่าท่านจะถามว่าถ้าทรงตามนี้ดียังไงต้องพูดกันนิดหนึ่งก่อนหน้านั้นก่อนจะตอบว่าการรู้ลมเข้าลมออกต้องป,ปล่อยลมให้ใจเป็นไปตามธรรมดาอย่าบาังคับลมให้ใจให้มันแรงจะได้รู้อันนี้ใช้ไม่ได้บังคับลมให้ใจให้มันเบาก็ไม่ได้บังคับลมให้ใจให้มันสั้นมันยาวก็ไม่ได้ไม่ถูกทั้งหมดทำแล้วไม่มีผล ต้องปล่อยลมหายใจไปตามปกติหายใจตามธรรมดาแต่าจิตตามรู้เพื่อเป็นการทรงสติสมัมปชัญญะนี่ถ้าการรู้นี่ถ้ารู้เป็นอันดับแรกก็จะเพิ่งรู้ทั้งสามฐานถ้ารู้สามฐานเลยได้เลยเลยก็ดี <c oughs> แต่ความจริงแล้วอันดับแรกไม่ควรจะรู้ทั้งสามฐานถ้าจิตกำลังอ่อน รู้ฐานเดียวคือลมกระทบจมูกเวลาเข้ากระทบจมูกเวลาออกกระทบจมูกเรียวกระทบริงที่ปากไม่ต้องภาวนารู้อยู่อย่างนี้โดยเฉพาะถ้ารู้ได้อย่างนี้โดยเฉพาะขณะที่กําหนดทำจิตเพื่อยาทรงอารมณ์ตามนี้รู้อยู่ได้ตลอดเวลาท่านเรียกว่าคณิกาสมาธิ <c oughs> <c oughs> แบบนี้วัดใจได้ง่าย แปลว่าท่านยังมีสมาธิเล็กน้อยแต่หากว่าถ้ารู้ทั้งฐานที่สองคือลมกระทบหน้าอกด้วยกระทบจม,มูกและลิมที่ปากด้วยอย่างนี้ท่านเรียกว่าอุปจาระสมาธิถ้ารู้ทั้งสามฐานก็เรียกว่าอารมณ์จิตเวลานั้นของท่านขึ้นเข้าถึงปฐมฌาน <c oughs> สำหรับอนาปานุสติกรรมฐานนี้ องสมเด็จพระจินทสีทรงตัดว่าเป็นกรรมฐานที่ทรงได้ทั้งชานสี่เอาแค่ชานสี่ก็แล้วกันชั้นห้าไม่ต้องพูดกันอาการมันก็เหมือนกันมันก็ไปตายด้านกันแค่ชานสี่ไอการจะแยกไปชั้นห้าไปตัดตนนิดเพิ่มนี่หน่อยอะไรไม่มีความหมาย <c oughs> ไอของมันก็มีห้าฐานไม่กันสําหรับชั้นตนแต่ก็ไปย่อตน,นเพิ่มนี่ นี่เกินพอดีไปทําให้จุกจิกคนปฏิบัติลําบากในการเจรณนนาปานุสติกรรมฐานจะใช้เวลานานเท่าไรขอเตือนท่านไว้ว่าอย่าจงอย่าทรมานร่างกายให้มันเป็นอัตะกิรมฐาน,นโยกอันดับแรกจิตเรา,เราชอบพุ่งสันเราจะมาบังคับมันใหม่ๆจะใช้เวลาให้นานมันจะไม่สมควร เมือก็จับลิงมหัดให้เข้าแถวทหารบอกแถวตรงมันจะตรงได้สักครึ่งวินาทีมันก็แสนยากนี่เวลาที่ก็จับลิงมหัดละครเขาสามารถจะบังคับให้ลิงทำอะไรได้ตามคำสั่งเขาไม่ได้ใช้เวลานาทีสองนาทีวันสองวันต้องใช้ความพยายามและมีความฉลาดในการฝึกรู้ลีลาของลิงชั้นใด การฝึกกําลังใจของเราก็เหมือนกันก็ต้องรู้ลีลาเหมือนกันก็ต้องมีความฉลาดต้องใช้ความพยายามต้องใช้เวลา <c oughs> ถ้าเราฉลาดมากแล้วก็ใช้เวลาน้อยเราฉลาดน้อยก็ใช้เวลามากหน่อยถ้าไม่ฉลาดเลยเลยไม่ได้อะไรสักอย่างนี่คนที่ฉลาดมากคือใครก็ต้องยกให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็ปฏิบัติตามคําสั่งขององค์คนที่ฉลาดมากท่านที่ฉลาดมากคือพระพุทธเจ้าท่านแนะนำว่ายังไงท่านบอกว่าการฝึกจิตในอนาปานุสติกรรมฐานมีสภาพมนฝึกม้าตัวพยศม้าที่พะยศะน่ะถ้ามันมีอารมณ์ดีมันก็ตามใจเราเพราะกำลังมันดีมันมีความแข็งแรง จิตใจมันด้านจิตใจมันดื้อเวลาที่มันไม่ต้องการจะตามใจเราึ้นมามันพยศเสีจจงทั่งเราบังคับมันไม่ได้สำรับกําลังการฝึกอารมณ์นาปานุสติกรรมฐานก็เหมือนกันมันจะมีอารมณ์ไม่สม่ําเสมอกันแต่ละวันวันหนึ่งวันหนึ่งวันนี้บางทีตอนเช้าดีตอนบ่ายไม่เป็นเรื่องบางทีตอนกลางวันดีกลางคืนไม่ดีความ บางทีกลางวันไม่เป็นเรื่องแต่กลางคืนแนบสนิทเอาแน่ไม่ได้เหมือนกันมันก็สุดแล้วแต่ความฉลาดวันสุดแล้วแต่การอารมณ์การการตั้งอารมณ์ของจิตและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิในด้านฌานโลกีต้องเรื่องด้วยกายด้วยถ้าร่างกายเป็นอะไรนิดเดียวอารมณ์มันจะเปลี่ยนแปลงทันทีหรือว่าการตั้งใจเกินไปว่าวันนี้จะให้ดีกว่าเมื่อวานวันนั้นไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเป็นอุทจจะเป็นอ,า,นอรารมณ์สั้นในนิวรณ์ตอนที่อธิบายนี้ไม่ได้นําเอานิวรณ์ออะไรมาพูดเลยก็เพราะว่าการสอนนิวรณ์มีอยู่แล้วไม่ต้องนํามาพูดเราไม่พูดถึงเลยก็ได้ถ้าเอาจริงมาซึ่อย่างไม่ยอมแพ้มาซึ่อย่างหนึ่งว่าเวลานนี้เราต้องการรู้ลมหายใจเข้าห้ใจ,ใใจออกในสามฐานถ้าทําไม่ได้ก็ให้มันตายไปเลย ถือกำลังใจขององค์สมเด็จพระจอมไตรวันบรุอภิเศกสัมมาสมัมโพธิญาณอันนี้ที่งไม่ได้ <c oughs> ถ้านักปฏิบัติกระมาฐานยังบอกว่ากลัวตายวาดโน่นวาดนี่เลิกดีกว่าไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นท่านหรอกแต่เขือนยังกลัวอยู่แบบนั้นก็นไปทํามันทําไมมันไม่ได้อะไรแล้วผู้ที่กลัวตายประเภทนี้เนี่ยขอโทษเถอะอย่ามาหาเลยนะ ถ้าท่านมหาตมาตมาจะสั่งให้ไปผูกคอตายนะเพราะขืนกลัวความดีจะอยู่ไปทําไมมันไม่มีประโยชน์อยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นถ้ารีบตายสัตยะนี้มาทีบาปมันจะน้อยลงจะตกนรกน้อยแบบลงไปหน่อยนี่พูดแล้วไอ้คนพูดจะบาปหรือเปล่าก็ไ่ บาปก็บาปไปรําคาญคนพวกนี้อยาะทำความดีแต่ว่ากลัวดีกันอย่างนั้นแหะกลัวจะตายบั่งเห็นภาพโยนเห็นภาพอย่างนี้กลัวในวิธีฝึกที่ดีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าถ้าวันไหนอารมณ์ใจดีก็ทรงอารมณ์อยู่ได้ถ้าอารมณ์ใจมันไม่ดีจริงๆอย่าไปตั้งเวลาให้มันเสียเวลารักษาสัจจะ แต่ว่าใจไม่เป็นสมาธิก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เขาเรียกว่าสัจจาขาดทุนไม่ได้มีประโยชน์อะไรเป็นอันบารวบรวมกำลังใจเข้าไว้เมื่อจะส่งความดีถ้ามันส่งไม่ได้จิตใจมันพร่านจริงๆมันก็มา้าพยศควบคุมไม่ไหวมีอยู่สมดุการท่านบอกเลิกเสีย ไปดูโทรทัศน์ไปฟังวิทยุไปนั่งคุยยะทำอะไรก็ตามให้ใจมสบายแล้วกลับมาว่ามันใหม่ถ้ายังไม่ก็ไม่เอาอยู่ก็เปลี่ยนวิธีการใหม่เรื่องกำหนดจับลมไม่ใจเขาออกจิตพร่านทรงตัวไม่อยู่ปล่อยมันเลยมันอยากจะคิดอะไรเชิญคิดไปแล้วก็ทำจิตใจไว้เสมอว่าเราจะ จับมันใช้เมื่อมันสิ้นกําลังมันก็มาพยศแต่บอกว่ามาตัวพยศเนี่ยบังคับมันไม่ได้ในเมื่อบังคับมันไม่ได้จริงๆแล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งไปกอดคอมันไว้มือถือแสแต่ไม่ตีวิ่งไปวิ่งไปเต็มที่มันเหน่อยอ่อนที่สุดตัวนี้แล้วก็ดึงเข้าเส้นทางจับมาฝึกมันสิ้นกําลังแล้วมันก็ยอมเราก้อนี้มีประมาณชั้นใดจิตใจของเราก็หมนกัน ถ้าไว้ไม่อยู่จริงๆก็ปล่อยคิดเนี่ยแตมาลองแล้วเ <c oughs> พราะทำคำสอนสอนก็องค์สมเด็จพระบรัณฑิตแก้วนี่ลองแล้วไม่ใช่ไม่ลองก็บอกกันแล้วนี่ว่ากรรมฐา,านสี่สิบก็ดีมหาปฏิปฐานนูสุกด็ดีผ่านมาแล้วทั้งหมดผ่านมาแล้วฝึกมาแล้วแต่ว่าไม่ได้รับรองตัวเองว่าเป็นพระอรหันต เป็นด้มีความรู้สึกเป็นความจริงเป็นเป็นการผ่านมานะสำหรับคนที่จะเป็นผู้ได้ชายคดีเป็นะสุนด,ดาสีทาคานาคาหลังก็ดีไม่ได้รับรองตามนั้นท่านผู้รับฟังนี่ก็จําไว้ด้วยนะน่าจะไปนั่งโฆษณาว่าพระองค์นี้ผ่านกรรมฐา,านสี่สิบมาแล้วผ่านมหาปฏิบทฐาน,นาสูตรมาแล้วคงจะเป็นพระหันนี่ก็ลลอกัน เลือกันไปเถอะให้มันตกมารกเอาเปล่าเจ้าของเขาไม่ได้รับรอง <c oughs> ในเมื่อเจ้าของไม่รับรองแล้วก็พวกท่านอย่าไปพยากรณ์ในเมื่อเรากลับมาจิตมันกลับมาแล้วจับจุดปั๊บเดียวมันอยู่อยู่แบบนิ่งน่ง,นงสนิทเป็นฌานเลยเป็นฌานนะจิตใจจะสบายมีอารมณ์ดิง่งไม่วอกแวกไม่ทําอะไรทั้งหมด นี่แนวทางเขาองค์สมเด็จพระบรมสุคตนี่ดีแบบนี้เวลาฝึกแล้วก็จำไว้ก็แล้วกันในรายการหนึ่งนิมิตของอนาปานุสติกรรมฐานได้วความจริงนิมิตนี่เกือบไม่ได้บอกเข้ามาเลยแต่ไม่เป็นไรจะไปสนใจกัรน,นิมิตก็มีสีขาวสีเข,ขียวสีแดงสีดำอะไรก็ตามที่มาพูดกันอยู่บ,บ่อยว่าสีอย่างนี้มันปลากฏมาเป็นกระสินหรือเปล่า ควรจะรู้ตัวว่าเวลาที่เราทำนี่ยเราไม่ได้ทำกระสินเราจะเริญในอนาปานสติกรรมฐานแล้วก็สินมันจะมายัางไงภาพกิดสินนี่เขาต้องตั้งภาพไว้ไม่ใช่อรมลอยมาภาพที่ลอยมานี่ไม่จะภาพกระสินนี่มาเกิดแสงสีต่างๆปรากฏขึ้นแบบนี้แล้วก็ขอท่านางหลายได้โปรดทราบว่าจงอย่าถือเอา รักษาอารมณ์เดิมเข้าไว้นี่จุดหนึ่งนะและบริการที่สองถ้าทำไปทำไปถ้าจิตจะเข้าถึงฌานสมาบัติในบางคนบางครั้งบางท่านนะม่ไม่เป็นทุกท่านบางทีพอใจเริ่มส,มสบายคล้ายมีอารมเคลิ้มแล้วก็เหมือนก็ตกวูบลมาจากที่สงเสียวอย่างนี้สว่าขนาดนั้นจิตอยู่ที่ กำลังสมายอยู่ติดจิตตั้งอยู่ในปฐมฌานแต่ว่าจิตไม่สามารถจะทรงกำลังของฌานไม่ได้เลยหล่นก็เหมือนกับสภาพเราตกจากที่สูงวาบตกใจอย่างนี้เคยเป็นอาตมาก็เคยเป็นเคยเป็นมาตั้งหลายอย่างแต่ไม่บอกในที่นี้เวลามันมีนิดเดียวไม่มีความจําเป็นถ้าจิตทรงฌานจริงๆจ,จิตจะมีอารมณ์สงัดพูดซ้ํากันอีกแล้ว รือไม่ถ้าเป็นปฐไม่ชานก็ไม่ไม่รำคาญในเสียงภายนอกรักษาลมหายใจเขาออกไว้ได้ดีถ้าเป็นชาณีสองอารมณ์ที่คิดกำหนดรู้ลมหายใจเขา้าใจออกตัวนึกหายไปใจมีแต่ความสุขใจมีสมบายอารมณ์ลมลมหายใจรู้สึกว่าเบาลงไปถ้าเป็นชาณีสามลมหายใจน้อยลงไปแต่ใจสงัดได้ยินเสียงภายนอกน้อยมีอาการเคร่งเครียด เหมือนกับตัวใครถูกมัดแน่นไว้กับเสาไม่อยากจะขยับกระเยื่นจิตจะยังไม่อยากจะคลายสมาธิมาตอนนี้ไม่อยากพูดคนที่เคยพูดมากก็เลยกลายเป็นคนไม่พูดไปไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยกับใครจิตจะมีความสบายตลอดวันเริ่มตั้งแต่จิตเข้าทิ้งฌานที่หนึ่งที่สองที่สามมานี่เพราะได้โปรดทราบ ถ้าตอนเช้ามืดท่านักษากำลังใจให้ดีให้ทรงอยู่ในฌานวันนั้นทั้งวันกำลังใจของท่านจะมีอารมณ์เป็นกุศลจะมีอารมณ์ไม่ทุกข์ทันอารมณ์ที่มีเป็นความทุกข์ใจจะไม่มีกับท่านมันจะมีความสุขอยู่ตลอดเวลาถ้ากำลังใจขมันดาแต่พุทธศสาสนิกนชนโดยทนหนาเข้าทั้งฌานสี่ตอนนี้จะปรายกฏอารมณ์ให้ใจหายไป ไม่มีลมหายใจแต่ความจริงลมหายใจมีร่างกายหยุดทางการหายใจไม่ได้แต่ว่าจิตมันเป็นสงบสงัดมันตัดอารมณ์อย่างอื่นทั้งหมดเป็นเอกก,ะกะตาคือมีอารมณ์เป็นหนึ่งมีอารมณ์โปร่งโปร่ง,รงสบายมีความสว่างสวัยมีสติสมปชัญญะสมบูรณ์แล้วมันก็เป็นอมเบกขาเฉยจากการสัมผสัสทั้งหมดนี่การแนะนำ นอนาปานุสติกรรมฐา,านเขาอ,องค์สมเด็จพระบ,บรมพิชิตามานก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงทานี้เพราะเวลามันหมดแล้วขอบันดาท่านพุทธบริษัททังหลายจงถืออนาปานุสติกรรมฐา,านนี้เป็นสําคัญจยขึ้นต้นในกรรมฐา,านแบบไหนก็ตามต้องขึ้นโดยอนาปานุสติกรรมฐา,านเสียก่อนมิเะนนั้นอารมณ์ของท่านจะฟุ้งซ่านไม่ทรงอารมณ์ตามอธัธยาศัย ถ้าตอนนี้ไปเขาบรรดาท่านผู้ทำบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันแยอยู่ในรอิยาบทไหนก็ตามนั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามปัญยาสัยจึงกว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นสมควรสำหรับท่านสวัสดี